สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติ Thrasher Magazine ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เป็นประวัติคร่าวๆนะ สำหรับ Thrasher Magazine นะครับ คือหนึ่งในนิตยสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกของสเก็ตบอร์ดเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อตั้งขึ้นมาในปี 1981 นั่นเอง โดยเควิน แดชเชอร์ อีริก สเวนสัน และฟุสโต วิเทโลนะครับ ในนครซานฟรานของอเมริกานั่นเองนะ magazine นี้นี่อยู่คู่กับวงการ skate มายาวนานเลยนะครับผมเพื่อมีจุดมุ่งหมายคือการส่งเสริมวัฒนธรรม skate นะ feel แบบดิบๆเถื่อนๆขบถแต่มีความจริงใจอยู่ในนั้นนะครับสำหรับ Thrasher นะไม่ใช่แค่นิตยสารนะแต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์สาย street ด้วยโลโก้อักษรไฟนะครับหรือว่า flame logo อันเป็นเอกลักษณ์ที่กลายมาเป็นไอคอนของวงการแฟชั่นและดนตรีพังนั่นเองนะที่เราจะได้เห็นเซเลบหลายๆคนได้ใส่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นจัสตินบีเบอร์รีฮันน่าหรือไม่ว่าจะเป็นไทเลอร์จากคณะ Odd Future นั่นเองนะและนอกจากบทความเจ๋งๆและภาพ skate เจ๋งๆนะครับ Thrasher ยังจัดงานแข่งประจำปีอีกมากมายนะครับหนึ่งในนั้นเป็นรายการแข่งที่น่าจับตานะครับนั่นคือ Skater of the Year นั่นเองครับผมที่นัก skate ทั่วโลกต่างใฝ่ฝันถึงนะแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 40 ปีแล้วนะ Thrasher Magazine ก็ยังคงเป็นเสียงที่สำคัญในวัฒนธรรมสเก็ตบอร์ดไม่เคยลดความดิบความเท่ลงแม้แต่น้อยเลย เรียกได้ว่าถ้าศาสนาคริสต์มีคัมภีร์คือไบเบิลวงการสเก็ตบอร์ด Thrasher ก็คือไบเบิลของวงการนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติคร่าวๆของ Thrasher Magazine นั่นเองนะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับ culture ไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วไงไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ